แต่เกิดกับใจมากกว่า แต่ความกังวลใจที่ว่านี้จะค่อยๆหมดไป เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น เพราะเส้นสมองของคุณแสดงถึงความมั่นใจในตัวเอง และความเป็นตัวของตัวเองสูงอยู่ด้วย มาถึงคำถามยอดนิยมอีกคำถามหนึ่งที่คนโสดอยากรู้มากที่สุดก็คือ เรื่องการมีคู่ว่าจะได้พบเจอกับคู่ที่ดี จะมีความสุขในชีวิตคู่หรือไม่ ลายมือที่มีเครื่องหมายวงแหวนแห่งดาวศุกร์เกิดขึ้น กับเครื่องหมายกากบาทบนเนินจันทร์เกิดขึ้นพร้อมกันนั้น มีแนวโน้มว่าคุณจะมีความเห็นไม่ลงรอยกัน มักเจอคนที่มีความคิดแตกต่างกัน ที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งได้ และเหตุการณ์แบบนี้ก็มักเกิดขึ้นกับสุภาพสตรีที่มีความคิดก้าวหน้าอยู่เสมอ แต่สิ่งนี้สามารถแก้ไขได้ หากเราใช้สมองเลือกคู่มากกว่าการให้